สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้มาดูวิธีการโอนเงินออกจากแอปพลิเคชัน DIME กันดีกว่านะทุกคน ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนายป๊อปคอร์นนะครับคิดถึงป๊อปคอร์นต้องนายป๊อปคอร์นราคาส่งตั้งแต่กล่องแรกถุงแรกนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นหรือจะไปดูในส่วนของคลิปวิดีโอสอนทำป๊อปคอร์นก็ที่ช่อง YouTube นายป๊อปคอร์นอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ มีผงป๊อปคอร์นจำหน่ายด้วยนะครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เนี่ยมาจากคำถามนี้ครับ ในส่วนของคำถามว่าสอนวิธีถอนเงินดูเงินหน่อยค่ะ <laughs> สอนวิธีถอนเงินนะครับ เราก็แบบเอ๊ะทำไงว่าถอนเงินโอเค ปกติเข้า DIME เนี่ยคือเอาไว้ซื้อหุ้นนะครับหุ้นอเมริกาหรือว่าหุ้นไทยหรือว่าซื้อทองอะไรต่างๆ หรือว่าซื้อในส่วนของหุ้นกู้ในบางครั้งที่เขาออกมานะครับอันนี้เราก็ไม่เคยทำคลิปถอนเงินเลยก็จริงด้วยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าถอนยังไงเพราะไม่เคยถอน ก็วันนี้เดี๋ยวมาทำคลิปถอนเงินแล้วกันว่าเฮ้ยมันถอนยังไงนะครับอย่างแรกเลยก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน DIME นะครับ DIME เนาะหน้าตาแอปเป็นอย่างนี้ ไปในส่วนของเงินสดแล้วกันเดี๋ยวจะลองถอนเงินสดดูว่าถอนยังไงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับที่เป็น เขาเรียกว่าบัญชีเงินสดของเรานะมันมี3บัญชีนะมีบัญชีทองบัญชีอเมริกาด้วยนะครับบัญชี USD USD ที่มันได้ดอกเบี้ย 5% ถูกป่ะแล้วก็บัญชีทองนะครับที่เอาไว้ซื้อขายทองเนาะแล้วก็บัญชีเงินสดธรรมดานะครับดอกเบี้ย 3% มั้งที่ 30,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะคร่าวๆประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยเราก็คือต้องการโอนเงินถูกป่ะเอาเงินออกมานะครับเราก็กดปุ่มคำว่าโอนเงินโอนเงินปุ่มนี้เลยทุกคนปุ่มนี้นะเงินสดกด1นะครับแล้วก็โอนเงินกด2นะครับกด2ตรงนี้นะมันก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะโอนเป็นเพื่อน <laughs> คือเพื่อนเนี่ยคือเราเคยมีบัญชีที่เราลงไว้ซึ่งมันก็คือบัญชีผมเองนะครับหรือว่าเป็นบัญชีอื่นก็เลือกบัญชีได้หรือว่าจะเป็นพร้อมเพย์ก็เลือกพร้อมเพย์ได้นะครับแล้วก็กดที่มีอยู่แล้วละกันของเราเนาะที่เราลงทะเบียนไว้นะครับกดปุ๊บเรียบร้อยก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับก็จากโอนไปยังธนาคารกสิกรเลขที่บัญชีก็เช็คให้ดีว่าเลขที่บัญชีถูกไหมจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับที่เราจะโอนออกไปผมจะลองโอนสัก1 บาทก่อนแล้วกัน1 บาท <laughs> ไม่คือมันได้ดอกเบี้ยไงผมจะโอนออกมาทำไมเยอะแยะนะทำให้ดูแล้วกันนะครับก็โอน1 บาทก็กดถัดไปได้เลยนะครับถัดไปเรียบร้อยเห็นป่ะโอนเงิน1 บาทนะครับจากเกียรตินาคินไปยังกสิกรนะครับวันที่ก็คือตอนนี้กดยืนยันได้เลยนะครับกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยปั้งสำเร็จแล้วนะครับโอนเงิน1 บาทไม่เสียค่าธรรมเนียม จากเกียรตินาคินไปกสิกรนะครับวันที่11เวลา 14.14 นะครับแล้วก็ไปดู กดเลื่อนลงมานิดนึงนะครับก็จะเจอหน้านี้เนาะก็คือโอนเงินสำเร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้าไปดูในส่วนของบัญชีที่เราโอนเข้าไปนะครับนั่นก็คือของ Make นะครับ Make M A K E Make นะครับ Make ของกสิกรเป็นแอปพลิเคชันที่ฝากเงินแล้วก็ได้ดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารปกตินะครับ จำไม่ได้ว่า 1.5 ป่ะแต่ว่า1.5 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนลองไปดูเช็คอีกทีหนึ่งแต่ความพิเศษของ Make เนี่ยเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ก่อน14 14ถูกว่าได้1บาทเข้ามาบัญชีถูกต้องเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการโอนออกก็ตามคลิปเบื้องต้นนี้ได้เลยมันจะจบแค่นี้แหละแต่ที่อยากเล่าเรื่องความพิเศษของ Make ก็คือMake เนี่ยเขามีระบบเชิญเพื่อนเข้ามาใช้งาน Make นะครับถ้าเชิญได้เดือนละ9คนมั้งถ้าจำไม่ผิด9คนก็จะได้เงินอยู่วันเดือนละ 1,000 บาทนะครับ1,000 บาทคือตรงนี้ตรงนี้นะเห็นป่ะผมก็จะได้โอนเงินเข้ามาเดือนละ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับถ้าผมชวนเพื่อนได้เรื่อยๆนะอันนี้ก็บอกเลยว่าได้ทุกเดือนมาปีนึงแล้วนะครับก็มันเป็นหมื่นหมื่นหนึ่ง12,000มั้งได้มาแล้วได้ทุกเดือนเดือนละพันนะครับแต่บางหลังๆนี่คนเริ่มใช้เยอะขึ้นก็ไม่ค่อยมีใครกรอกรหัสเชิญเพื่อนให้นะครับส่วนใครอยากกรอกรหัสเชิญเพื่อนเดี๋ยวผมทิ้งรหัสเอาไว้ให้นะครับ <laughs> ก็ใครเพิ่งมาใช้ Make ก็สามารถที่จะไปกดรหัสเชิญเพื่อนได้ส่วน DIME เนี่ยรหัสมันได้15คนต่อปีเนาะผมก็ได้ครบแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ดูคลิปของช่อง NJ Story แล้วก็กรอกรหัสเชิญเพื่อนของแอป DIME นะครับอันนี้ใครกรอกรหัสใครยังไม่มี Make นะและต้องการสมัคร Make ก็สามารถกรอกรหัสเชิญเพื่อน Make ของผมได้นะครับก็ถือเป็นการสนับสนุนกันแล้วกันนะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะเรื่องของการโอนเงินออกจากแอป DIME นะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกท่านขอบคุณครับมีเท่านี้แหละ <laughs> ไปแล้ว